อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอ่ะคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่ม อ่ะถูกใจและผู้ติดตามแฟนเพจนะครับ อ่ะส่วนวิธีการจะเป็นยังไงนะครับเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ อ่ะให้คุณผู้ชมนะเปิด Google ขึ้นมานะ อ่ะจากนั้น search หา เค เอ็ม เอ็ม ที เอส นะ อ่ะจากนั้นเข้าไปที่เว็บไซต์แรกได้เลยนะเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอส ดอท คอม นะ อ่ะพอทำการเข้ามาแล้วนะครับเว็บไซต์ก็จะให้เรานะครับลงชื่อเข้าใช้นะ อ่ะตรงนี้นะครับคนที่มีรหัสสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะฮะ ส่วนคนที่ยังไม่มีนะก็ให้เป็นสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับอ่ะก็ให้เข้าไปที่สมัครสมาชิกข้างบนขวามือตรงนี้นะ อ่ะพอเข้ามาแล้วนะเขาจะให้เรานะใส่ชื่อผู้ใช้นะแล้วก็อีเมลนะ ข้อมูลนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ข้อมูลจริงๆมาก็ได้นะครับ อ่ะต่อมาก็จะเป็นรหัสผ่านนะฮะ อ่ะรหัสผ่านตรงนี้คุณผู้ชมก็ต้องจดจำรหัสผ่านให้ดีนะ อ่ะแล้วก็ต้องยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะฮะ อ่ะจากนั้นคุณผู้ชมก็อย่าลืมติ๊กไว้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะ อ่ะพอทำการสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะคุณผู้ชมก็จะ เอารหัสผ่านนะครับมาใส่ข้างหน้านี้ครับแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะฮะ อ่าพอทำการลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับ อ่าเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้นะมันก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้กันเลยนะ อ่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ Instagram นะครับ TikTok นะครับ อ่ะ YouTube นะครับแล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับอ่ะตรงนี้คุณผู้ชมก็สามารถเลือกได้ตามความต้องการของคุณผู้ชมได้เลยนะฮะ ส่วนครั้งนี้ผมจะมาใช้แพลตฟอร์มของ Facebook นะครับผมก็จะมา อ่ะเลือกที่ Facebook นะฮะคลิกไปที่ Facebook จากนั้นผมก็ อ่ะจะเดินหาคำว่าอ่ะ ผู้ติดตามแล้วถูกใจแฟนเพจนะฮะอ่ะ อ่ะขอเลือกไปที่เพิ่มถูกใจกับบวกติดตามแฟนเพจตรงนี้นะ อ่ะจากนั้นบริการผมก็จะเอาไปที่ อ่ะอันที่สองตรงนี้นะผมก็เลือกอันที่สองปุ๊บอ่ะจากนั้นเขาจะให้เรานะครับใส่ลิงก์ลงมาตรงนี้นะ อ่ะจากนั้นผมก็จะไปเอาลิงก์ของอ่ะ เพจมานะครับ copy มาเลยนะ อ่ะจากนั้นก็ใส่ลงไปด้านล่างนี้นะฮะ จากนั้นเขาจะให้เรานะใส่ปริมาณลงไปนะอ่ะผมก็จะใส่สักหนึ่งร้อยนะ อ่ะจากนั้นเว็บไซต์ก็จะก็จะทำการคำนวณค่าใช้จ่ายเรียบร้อยเลยนะครับ อ่ะให้คุณผู้ชมนะกดสั่งซื้อได้เลยนะฮะ อ่ะ พอสั่งซื้อเรียบร้อยนะครับระบบก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ อ่ะตรงนี้คุณผู้ชมก็สามารถตรวจสอบประวัติการสั่งซื้อของคุณผู้ชมได้นะ อ่ะให้เข้าไปที่ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะ อ่ะนั่นนี้ก็จะมี ไอ ดี นะครับแล้วก็บริการที่อ่ะทำการสั่งซื้อนะฮะส่วนตรงนี้จะเป็นลิงก์นะครับที่ใส่เข้ามานะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสถานะว่ารอดำเนินการอยู่นะครับ อ่ะส่วนลิงก์ตรงนี้คุณผู้ชมก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อตรวจสอบได้นะว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะ อ่ะก็คลิกเข้าไปตรวจสอบได้เลยนะครับ อ่ะผมก็ทำการตรวจสอบแล้วนะครับ ว่าลิงก์ที่ผมใส่เข้ามานั้นถูกต้องนะฮะอ่ะถ้าลิงก์ไม่ถูกต้องก็ไม่สามารถที่จะเพิ่มอ่ะถูกใจแล้วก็ติดตามแฟนเพจได้นะครับ อ่ะต่อมานะครับ ถ้าคุณผู้ชมนะต้องการที่จะเติมเงินนะอ่ะก็ให้เข้าไปที่เติมเงินตรงนี้นะ อ่ะการเติมเงินก็มีหลายช่องทางให้เลือกเลยนะครับ มีทั้งสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อ่ะโอนเงินแนบสลิปนะครับ แล้วก็อ่างฟ้า Wallet นะ อ่ะคริปโตนะครับ แล้วก็ Perfect Money นะอ่ะตรงนี้คุณผู้ชมก็สามารถเลือกได้ตามความสะดวกของคุณผู้ชมได้เลยนะฮะ อ่ะส่วนคำแนะนำหรือว่าขั้นตอนการดำเนินการก็จะมี อ่ะความแตกต่างกันนะครับอ่ะให้คุณผู้ชมนะครับทำตามคำแนะนำด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ อ่ะส่วนด้านขวามือก็จะเป็นประวัติการเติมเงินนะฮะ อ่ะต่อมานะครับ ถ้าคุณผู้ชมนะครับใช้เว็บไซต์ทางคอมพิวเตอร์ไม่ถนัดนะหรือว่าใช้ทาง อ่ะมือถือไม่ทางคอมพิวเตอร์ไม่สะดวกนะอ่ะก็ใช้ทางมือถือได้นะครับอ่ะก็ให้เข้าไปที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตรงนี้นะ อ่ะตรงนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android และระบบ iOS เลยนะครับ อ่ะและถ้าหากคุณผู้ชมนะต้องการที่จะแนะนำเพื่อนนะก็ให้เข้าไปแนะนำเพื่อนตรงนี้นะ อ่ะตรงนี้ก็สามารถ copy link ตรงนี้นะครับ แล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมนะ อ่ะคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่ะตรงนี้ก็เหมือนเป็นการเปิดอ่ะการสร้างรายได้ครับคุณผู้ชมไปด้วยนะครับ อ่ะและถ้าคุณผู้ชมนะต้องการที่จะติดต่อแอดมินนะ อ่ะก็ให้เข้าไปที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะ อ่ะแล้วก็ไปที่ติดต่อแอดมินนะฮะแล้วก็สามารถติดต่อแอดมินได้สองช่องทางนี้ได้เลยนะครับ อ่ะตอนนี้ก็จะมาดูกันนะครับว่าอ่ะถูกใจแฟนเพจแล้วหรือผู้ติดตามแฟนเพจจะขึ้นหรือเปล่านะครับ อ่ะ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นใช่ไหมครับคุณผู้ชมก็สามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งได้นะ อ่ะตอนนี้ยอดถูกใจหรือว่ายอดผู้ติดตามแฟนเพจก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ต้องการจะใช้เว็บไซต์นี้นะครับ อ่ะผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ส่วนสาระของคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ